เจริญสุขเจริญธรรม ท่านครูบาอาจารย์และบรรดากัลยาณมิตรของช่องอาจารย์สมชายมหาการุณเช้าวันนี้ วันนี้ เป็นวันที่เก้า วันอาทิตย์ที่เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อย หกสิบหก ที่ท่านเห็นอยู่นี้ เป็นพระมหาจักรพรรดิ ซึ่งว่ากันว่า มีความเป็นมา ตั้งแต่สมัย พระพุทธเจ้า วันนี้ก็เลยอยากจะ หยิบยก ความเป็นมาและข้อธรรมต่างๆที่เกี่ยวเนื่อง กับ พระพิมพ์นี้ บรรดาที่ พระมหาจักรพรรดิถือว่าพระพุทธรูป ทรงเครื่อง ที่อาจารย์มีอยู่นี้ก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้มา ท่านหนึ่ง ก็ได้ ขอแบ่งบูชาจากท่าน นะครับมาแรกๆนี้คือ ละ รูปหล่อองค์นี้จะตั้งไม่ได้ด้วยความที่ ฐานท่านจะเป็นนัยยะ ที่ท่านเห็น นะครับผมก็เลยจับพับนิดหน่อยเพื่อที่จะเอาเข้าซองเก็บได้ อันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับมามาอย่างนี้ เนื้อในก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับองค์ท่านก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่คือพระมหาจักรพรรดิ ผมสันนิษฐานเองว่าน่าจะเป็นทองเหลือง นะครับ เกศคดนะครับ ไม่ทราบว่า มาจากที่ใด นะครับก็ก็ยังไม่ได้ ไม่ได้ ส่องกล้องหรืออะไรดูเลย ในเช้าของวันนี้อาจารย์ก็เลยอยากจะ นำเรื่องราวดีๆ ที่เกี่ยวกับพระมหาจักรพรรดิ ว่าเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่องกับ มนุษย์ยังไงบ้าง ความเป็นมา ตาม คัมภีร์ตามคำโบราณท่านกล่าวไว้ว่ายังไง นะครับ พระมหาจักรพรรดินะครับ คราที่ พระพุทธเจ้าจะเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานก็ได้ทรงวางเงื่อนไขไว้สามประการ นะครับ ต่อมา ครั้งสุดท้ายพญามารก็มาอาราธนา ให้พระพุทธเจ้าขอให้ปรินิพพานอีก โดยทวงว่าเงื่อนไขที่พระองค์วางไว้นั้นสมบูรณ์แล้ว ขอนิมนต์ ให้พระองค์ปรินิพพานได้แล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงสำรวจดู ปรากฏเงื่อนไขที่พระองค์ทรงกำหนดไว้สามประการนั้นครบจริง พระพุทธองค์จึงทรงรับอาราธนาปรินิพพาน แล้วทรงปลงพระชนมายุสังขาร พระองค์เอง คือตกลงพระทัยว่าจะปรินิพพาน สิ่งที่น่าสนใจสำหรับสาธุชนคนดีทั้งหลาย เงื่อนไขสามประการที่พระพุทธเจ้าทรงวางไว้มีอะไรบ้าง วันนี้อาจารย์จะมา อธิบายหรือไขข้อข้องใจ ก่อนมหาปรินิพพาน หรือเริ่มต้นนับพุทธศักราชที่หนึ่ง การนับพุทธศักราชก็คือหลังจากที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานแล้ว ก็จะนับหนึ่งตรงนั้น แล้วก็บวกพระชนมายุของพระพุทธเจ้าไปอีกแปดสิบพระชันษา นะครับ เริ่มต้นนับพุทธศักราชที่หนึ่งพุทธบริษัทได้แก่ภิกษุ ภิกษุณีอุบาสก อุบาสิกา ก็จะต้องมีความสามารถที่จะดำรงพระศาสนาได้ มิฉะนั้น พระพุทธองค์ก็จะต้องทำหน้าที่พระศาสดาต่อไป หมายความว่า พระพุทธองค์ได้ทรงฝากพระศาสนาไว้กับพุทธบริษัทสี่ ผู้มีความสามารถสามประการได้แก่ ข้อที่หนึ่ง พุทธบริษัทสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานี้ รู้เข้าใจธรรมวินัย และปฏิบัติได้ถูกต้องด้วยตนเอง ข้อที่สอง ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาต้องมีความสามารถและเอาใจใส่ ที่จะบอกกล่าว ชี้แจง สั่งสอนธรรมแก่ผู้อื่นได้ และสาม เมื่อมีลัทธิคำสอนที่ผิดพลาดแปลกปลอมขึ้นมา พุทธบริษัทสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกานี้ก็สามารถกล่าวชี้แจง ปกป้องพระธรรม และพุทธศาสนาไม่ให้ถูกบิดเบือนได้ นับจากพุทธศักราชที่หนึ่งเป็นต้นมาจนถึงพุทธศักราชที่ สองพันห้าร้อย หรือช่วงก่อนกึ่งพุทธกาล หน้าที่หลักการดูแลพระพุทธศาสนาก็เป็นของพระพุทธบริษัท ที่มีความมั่นคงเข้มแข็งแข็งแรง เปี่ยมด้วยศรัทธา และ ปัญญาในการปกป้องพระศาสนาให้อยู่รอดปลอดภัย หลังจากกึ่งพุทธกาลมา ปรากฏ ศาสนาอยู่ในความ เสื่อมถอยลงไปบ้าง ทว่าไม่ใช่จากบุคคลภายนอกเกิดจาก บุคคลที่อยู่ในศาสนาด้วยตนเองทั้งสิ้น ด้วยความย่อหย่อนต่อพระธรรมวินัย ไม่เอาจริงเอาจังต่อ พระสัทธรรม ที่พระพุทธเจ้าได้ ตรัสให้เป็นพระธรรมให้เป็นคำที่แทนพระองค์ แม้นใครใดๆ ไม่ว่าจะยุคไหนสมัยใด ก็ความที่เป็นพระสัทธรรมก็ยังมีความเข้มแข็งเหมือนเดิม เพราะฉะนั้น การย่อหย่อนต่อพระสัทธรรมนี้ จึงทำให้ศาสนาหลักของชาติไทย กำลังอยู่ในภาวะที่ท้าทาย อย่างยิ่ง หลังกึ่งพุทธกาลหรือพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นที่เชื่อกันว่าหน้าที่ในการดูแลประคับประคองพระพุทธศาสนาให้อยู่ครบ ห้าพัน ปี เป็นของพระมหา พุทธมหาจักรพรรดิ ซึ่งเป็นพระองค์แทนในการรองรับ พระพุทธานุภาพจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ รวมถึงพระศรีอริยเมตไตรพระโพธิสัตว์ พระอริยสงฆ์สาวกและพระบารมีของเทพยดาสวรรค์ชั้นฟ้า ในการสืบทอดพระศาสนา และพระธรรมคำสอนให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ โดยเฉพาะในดินแดนสุวรรณภูมิ แห่งองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก็ได้น้อมถวายเป็นพระพุทธบูชาเหมือนกัน หลังจากที่พระองค์ได้กอบกู้เอกราชมาได้ เพียงเจ็ดเดือน แผ่นดินจึงสงบสุขมาจนถึงในป่านนี้ เพราะฉะนั้น เรื่องของพระมหาพุทธจักรพรรดินี้ จึงเป็นที่มาที่ไป และมีความสำคัญยิ่งยวดในการที่พุทธบริษัททั้งสี่ จะได้ประคับประคอง จะได้ปกป้องพระศาสนาให้สืบทอดสืบ ต่อไป จากตำนาน เกี่ยวกับท้าวมหาชมพูบดี ในมหาชมพูบดีสูตรในสุตตันตปิฎก ก็ได้กล่าวเอาไว้ ว่าท่านท้าวมหาพรหมชมพูทีบดีเป็นกษัตริย์พระองค์หนึ่งแห่งนครปัญจ นครปัญจชื่อเดิมก็คือ ปัญจาลราช และมีของวิเศษ คู่กายคือฉลองพระบาท ประดับอัญมณีเมื่อสวมใส่แล้วก็จะเหาะได้มีพระขรรค์วิเศษและศรวิเศษ ด้วยบุญญาธิการของพระองค์นี้จึงมีกษัตริย์ถึงร้อยเอ็ดหัวเมืองมายอมสวามิภักดิ์เป็นเมืองขึ้น วันหนึ่งท้าวมหาชมพูบดีก็ได้เสด็จเหาะผ่าน ไปเห็นพระศาสตร์ หรือไปเห็นปราสาทของพระเจ้าพิมพิสารที่มีความงดงาม จึงเกิด พอพระทัย ที่จะคิดทำลาย แต่ก็ไม่สามารถทำลายปราสาทนั้นได้จึงส่งของวิเศษทั้งสองมา เพื่อหมายจะทำร้ายพระเจ้าพิมพิสาร ตามตำราบอกว่าพระเจ้าพิมพิสารหนีไปขอพึ่งบารมีของพระพุทธเจ้า ครั้นพระองค์ทรงเห็นว่าท้าวมหาชมพูบดีสามารถบรรลุธรรม เป็นพระอรหันต์ได้ จึงให้พระอินทร์ไปเชิญท้าวมหาชมพูบดีเข้าเฝ้า ซึ่งต้องใช้กำลังบังคับจนท้าวมหาชมพูบดีนี้ยอมเดินทางมา พระพุทธเจ้าได้เนรมิตเมืองให้มีความวิจิตรงดงามตระการตา เมื่อท้าวมหาชมพูบดีเสด็จมาถึงพระพุทธเจ้าก็ให้มาคะสามเณรไปเชิญท่านท้าวมหาพรหมชมพูบดีขึ้น เสด็จพระราชดำเนินเข้าเมืองด้วยเท้า ซึ่งมาคะสามเณรก็ใช้อิทธิฤทธิ์ทำให้ท้าวมหาพรหมชมพูบดีต้องลงจากหลังช้าง และเดินเท้าเข้าเมือง จึงเห็นว่าเมืองของพระพุทธเจ้านั้นยิ่งใหญ่งดงามอลังการกว่าเมืองของตน และเมื่อได้เข้าเฝ้าพระพุทธองค์ซึ่งขณะนั้นทรงเนรมิตพระองค์ด้วยภูษาอาภรณ์ทรงเครื่องใหญ่ ในแบบมหาจักรพรรดิราชที่ยิ่งใหญ่อลังการเหนือกว่ากษัตริย์ใดๆ ที่ท้าวมหาชมพูบดีได้เคยพบเห็นมา เมื่อท้าวมหาชมพูบดีเห็นดังนั้นจึงเกิดความเลื่อมใส และลดทิฏฐิของตนเองลง จากนั้นพระพุทธองค์ทรงได้แสดงธรรมโปรดท้าวมหาพรหมชมพูบดีพร้อมกับกษัตริย์ทั้งร้อยเอ็ดหัวเมืองที่ติดตาม ให้เกิดความเลื่อมใสศรัทธา และได้ขออุปสมบทเป็นพระภิกษุ บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น อีกตำนานพุทธประวัติอันเกี่ยวกับปาง พระมหาจักรพรรดินี้มีความเกี่ยวโยงเกี่ยวเนื่อง มาจนถึงยุคปัจจุบัน ซึ่งมีคนสืบทอด ซึ่งมีคนสานต่อ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามี สิ่งที่เราศรัทธา อาจจะเกิดสูงสุดต่อผู้ที่นับถือศรัทธา พระมหาจักรพรรดินี้ หรือพระคาถามหาจักรพรรดิที่สืบทอดมาโดยหลวงปู่ดู่พรหมปัญโย พระเกจิอาจารย์แห่งวัดสแกจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นผู้รจนาขึ้น เพื่อสวดรวบรวมบุญและบารมีพลังบารมีสำหรับผู้อุทิศส่วนกุศล และแผ่เมตตาให้สามภพภูมิ ได้แก่โลกมนุษย์ สวรรค์ และนรก และพระคาถาพระมหาจักรพรรดินี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจากการสวดชมพูทีปฏิสูตรที่อาจารย์กล่าวไว้ข้างต้นความเป็นมา ซึ่งเป็นการสรรเสริญเรื่องราวเมื่อครั้งที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเนรมิตพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเพื่อกำราบทิฏฐิของพญาชมพูบดี ที่อาจารย์ได้เล่าไปตอนต้น จึงเป็นที่มาของพระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์นั่นเอง พระมหาจักรพรรดินี้และก็มีคาถาพระมหาจักรพรรดิซึ่งรจนาด้วยหลวงโดยหลวงปู่ดู่นี้ ก็สืบทอด ในปัจจุบันก็จะมีพระเถระรูปหนึ่ง อาจารย์วรงวรงคต วิริยธโรหรือหลวงตาม้า วัดถ้ำเมืองณจังหวัดเชียงใหม่ศิษย์เอกหลวงปู่ดู่พรหมปัญโยเป็นผู้สืบสานในการเผยแผ่และเผยแพร่ และนำสวดคาถามหาจักรพรรดิแก่ผู้ศรัทธาเป็นประจำ โดยเชื่อว่าหากสวดรวมกันจะยิ่งอุทิศส่วนกุศลให้ไพศาลบริบูรณ์กับชีวิตและครอบครัวของตนเอง เมื่อสะดวกก็ให้นึกภาวนาในใจ บทสวดพระมหาจักรพรรดิก็ผู้ที่ศรัทธาเลื่อมใสก็ติดตามได้และค้นหาได้ในบริบท ของบทสวดในพระมหาจักรพรรดิอาจารย์จะไม่ได้กล่าวในบทนี้ อาจารย์จะไม่ได้กล่าวในทริปนี้ อาจารย์จะกล่าวถึงความเป็นมาของพระมหาจักรพรรดิตั้งแต่ต้นจนถึงณนาทีนี้ให้เห็นความสำคัญ ว่า พระมหาจักรพรรดิคือ ความเป็นมายังไง วันนี้เช้านี้ อาจารย์ก็ขอให้ บารมีและพลัง ของพระมหาจักรพรรดิหรือพระพุทธเจ้าทรงเครื่องใหญ่ ซึ่งเนรมิต เมืองขึ้น และเนรมิตเครื่องทรงขึ้น เพื่อที่จะกำลาบและลดทิฏฐิของพระมหาชมพูบดี จึงมีความหมายนัยยะของการดำรงตนในการครองตน เราจะมองเห็นว่าทิฏฐินี้ เป็นเรื่องของตัวบุคคลทั้งสิ้น หากแม้นว่าความคิด โดยผ่านกลั่นกรองจากการปัญญาโดยเหตุและผล และ ความมีตรรกะนัยยะเป็นเครื่องพิจารณาโดยปัญญาแล้ว เป้าหมายหรือมรรคผล ในชีวิต ก็จะมีความสงบสันติสุข แล้วก็ผู้คนรอบข้างสังคมโดยรวมก็จะเกิดสันติสุขร่วมกัน วันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข มีสันติสุขเกิดขึ้นกับชีวิตทุกๆคน สวัสดีครับ